โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนเป็นแอดมินหัวแดงนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เออไหนวะ อ๋อ นี่นะครับ นี่เป็นแอดมินหัวแดงแบบนี้นะครับ ใน Blox Fruits กัน ในงบ ห้าสิบหก Robux นะครับ ไปอย่างแรกนะครับให้ทุกคน ให้ทุกคนมาเข้าที่ map อนิอนิเมะดีไซน์อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อืมนะครับ วันนี้ก็มาสอนนะ ส่วนแอดมินหัวขาวไม่รู้ใช้งบเท่าไหร่นะครับใครที่อยากแต่งตัวเป็นอนิเมะเรื่องใดนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่อันนี้ได้เลยนะครับผมอนิเมะดีไซน์ได้เลย แบบที่บอกเลยว่าขายถูกมากนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็รอมันโหลดก่อนนะครับ รอโหลดรอโหลด ไอตัวละครตรงเนี้ยที่มันจะมาโหลดให้นะครับ มันก็สูงตัวด้วยนะ อ่า ทำให้เพิ่มสีสันหน่อยนะครับ จะถึงแล้ว โอเคนะครับ แค่ห้าสิบหก Robux เท่านั้นนะครับ อ่า พอมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ นี่ ทุกคนกดเข้าไปครับ และทุกคนกดตี Blox Fruits ตรงนี้นะครับ ใหม่เลยเลยนะครับ กด อ่ะ มันก็จะ teleport มาให้เลยนะครับ ทุกครั้ง teleport ก็จะมี cooldown นะครับ โอเค พอทุกคนเข้ามาเสร็จนะครับ ให้ทุกคนเดินมานะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะเดินเข้าไปให้โดนครับ อ่า ตรงนี้นะครับ กด E แต่ในงบมันจะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหก Robux นะครับหนึ่งร้อยเนี่ยไอคือไอ Dark Blade อันนี้นะครับ แต่ความจริงเรา ไปเล่นใน Blox Fruits นะครับ เราซื้อหนึ่งพันสองร้อยกว่าเพราะอันนี้มันช่วยอันอันนี้มันใช้อะไรไม่ได้นะครับผม แล้วก็กดซื้ออันนี้ไปเลยนะครับศูนย์ Robux นะครับ ซื้อไปเลย อ่าพอกดซื้อเสร็จนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้นะครับ กดซื้อห้าสิบโลนะครับ แล้วกดซื้อกางเกงหนึ่งโลนะครับ แล้วก็กดซื้อเสื้อนะครับห้า Robux ครับผมพอซื้อเสร็จนะครับผม ของก็จะเด้งเข้าอวตารนะครับผม อ่ะ ด้วยการแต่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกทุกจุดเลยนะ อ่ะ ครับผม ให้ทุกคนเข้ามาตรงอวตารนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดมาที่อันนี้นะครับผม และกดให้มาอันนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าสีแดงมันไม่มีนะครับ หรือว่าเขาลบบอกไปแล้วก็ไม่รู้นะ ทุกคนกดสีนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับนี่ ตรงนี้นะ สีมันออกจะแดงๆน้ำตาลนะครับผม แต่ก็ช่างมันนะ ใช้แทนได้เหมือนกัน โอเคนะ ส่วนโลโก้ RONB นี่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ต้องใช้นะ แล้วก็กดมาตรงที่นี่นะครับผมหน้าตาตรงนี้เลย แล้วกดตรงนี้นะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยกัน สำหรับคนที่อยากให้มันตัวสูงหรือเหมือนมากๆนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเลือกขนาดตัวได้เลยนะนี่ก็จะเป็นขนาดที่ผมเลือกนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวไปนะครับคือกดมาตรงนี้นะครับ แล้วกดมาตรงไหนวะ ตรงไหนครับ นี่นี่นี่เสื้อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาแล้วกดใช้เสื้อนะครับ โอเคนะครับ แล้วนั่นก็จะเป็นเอ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ กางเกงจะเป็นอันนี้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่า ครับผม ไปต่อ นี่ก้อนเมฆนะครับให้ทุกคนกดมา accessory ตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่กดมาอันแรกทุกคนก็จะเจอเลยนะครับผม กดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ไหนวะ หมดแล้วมั้งใช่ไหม หมดแล้ว หมดแล้ว แต่แนะนำนะครับให้ทุกคนให้ทุกคนกดลบผมไม่ใช่ผมของตัวเองไปก่อนนะครับ ลบไปให้หมดเลยนะครับให้หัวหัวโล้นๆแบบนี้นะครับทุกคน ก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเข้า Blox Fruits กัน นะครับไป เข้า Blox Fruits กันเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งถ้าอยากให้มันเหมือนนะครับผมให้ซื้อโลเออโยรุนะครับผมหาร้านที่มันรับกดนะครับ หรือจะซื้อร้าน barber shop ก็ได้นะครับ นี่ มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งทุกคนจะสังเกตว่าหัวมันคล้ายๆสีแดงมากๆนะ แล้วก็ใส่โยรุ เปิดสีฮาคิเพื่อให้มันเท่นี่ โคตรเท่นะครับ ความจริงถ้าเป็นเผ่ามนุษย์มันจะเนียนกว่านี้นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับงบห้าสิบหก Robux เอ้า โจรโจรมาอะไร ทุกคนก็จะรู้ดีว่าเกาะนี้มีแต่โปร นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนโลโก้ RONB ใครที่อยากซื้อนะครับเดี๋ยวจะมาสอนซื้อด้วย สอนซื้อในคลิปเดียว คลิปนี้ไม่ได้ตัดเลยนะทุกคนถ่ายสด อ่ะนะครับ วิธีการสอนซื้อโลโก้ RONB นะครับให้ทุกคนกดเข้าไปที่ add friend นะครับ แล้วกดมาที่พิมพ์นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมลองเช็คก่อนภาษาอังกฤษอ่ะ ใช่ผมภาษาไทยอยู่นี่หว่า เป็นตัวใหญ่นะครับผม ให้พิมพ์ R นะครับผม O N B ประมาณนี้กดแล้วกด enter เลย นะครับ อ่ะ พวกมันก็จะเจอเยอะแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ทุกคนกดมานะครับ เลื่อนมา นี่ต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นนะครับผม นี่หน้าตาต้องเป็นอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ต้องมีโลโก้ RONB นะครับผมบางคนก็ซื้อนะ เนี่ยต้องเป็นอันนี้เฮ้ยอันนี้ที่นี่ กดเข้าไป กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเสร็จทุกคนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ตรงนี้เลยซื้อเลยนะครับ ในราคาสอง Robux เท่านั้นนะครับสอง Robux ก็จะได้โลโก้ RONB แบบนี้นะ สำหรับคนที่อยากเข้า clan แบบง่ายๆนะ แต่เนี่ยผมงบไม่พอว่ะ อยากได้หน้าตา หน้าตาดูแบบมันขึงขังนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อโลโก้ RONB นะฮะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย